1 6 1พี่ปองให้6-1ครับเอาแล้วเอาแล้วนี่งานอะไรนะครับเนี่ยขออีกทีมาดามฟินนะครับ Presented by ชมพู่อารยาผู้ชมได้เห็นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ได้
แล้วแต่จินตนาการแล้วแต่จินตนาการเลย
เชิญเจ๊เกลต่อเลยค่ะน้องมีไม่เอาก็ได้ โอเคพี่ชมครับ
ค่ะ
มาที่ part ของพี่ชมกันบ้างกับการร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยเอาความรู้สึกก่อน รู้สึกยังไงบ้าง ทุกคน ได้ยินตรงกันนะ ได้ยินตรงกันนะ ไม่อั้นนะอันนี้บอกเลยเล่นนี่ห้ามอั้นนะ ห้ามอั้นนะ ไออั้นผมโกรธจริงๆนะ เอาแล้ว โอเค เอาตึงมาไม่หยุดนะเกล โอเคเก่งมากเลย โอเค โอเครับทราบปรบมืออีกที โอเค ของแรกครับวันนี้เรียนเชิญนักร้องศิลปินร่วมกันนะคุณทรายนรีชีวสุริสินซีโอมาดามฟิน
มาดามฟิน อ่ะลงไปเลยลูกลงไปเลยลงไปเลย
ได้แต่หนูต้องระวัง
แม่ให้ลงไหม
ระวังนะ
ได้ลงได้
ลงได้แต่ต้องระวัง ป๊าบนี่ส่งสัญญาณนะฮะ ใช่ไหม นี้ อ๋อโอ้ยน้องพี่แอบดูขอโทษขอโทษขอโทษห้ามน้องพี่ดูใช่ไหม
อ่ะแม่จะตอบคำถามต่อแล้วนะ
โอเคความรู้สึกครับพี่ชมครับ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะเพราะว่าจริงๆก็ในบรรดาน้ำหอมของคนไทยก็มาดามฟินก็เล็งได้เลยค่ะว่าจะเป็นกลิ่นไหนแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็3 กลิ่นไปเลย
ทั้งสามกลิ่นไปเลยดีที่สุดนะครับ พี่ชม
จ๋า
ถ้าเกิดว่าเราจะแนะนำให้เพื่อนๆในงานของเราเนี่ยมาลองเป็นเจ้าของน้ำหอมมาดามฟินหรือซื้อไปฝากใครที่เขารักในช่วงวาเลนไทน์วิธีการเลือกน้ำหอมในแบบของแม่ชม จะต้องเลือกแบบไหนใช้
สิน CEO น้ำหอมมาดามฟิน
มาตรงนี้เลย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  โอเคไม่ต้องมองเลยด้านนี้เปิดถอยนิดนึงนะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกคนเลยนะคะต้องบอกว่าอันดับแรกก่อนเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากนะคะตื่นเต้นมากก็
โอเคไม่ต้องมองนะครับ 1 2
ถ้าย้อนกลับไปนะคะเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะคะตั้งแต่ที่ทรายเริ่มทำมาดามฟินนะคะ
ครับคือแฮชแท็กน้ำหอมแม่ชมนะครับผมทีนี้หนึ่งบุคคลสำคัญที่เป็นหัวใจสำคัญเลยของมาดาม
อ่ะนะคะซึ่งต้องบอกว่านะคะก็เป็นน้ำหอมคอลเลคชันใหม่ของมาดามฟินนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติมากๆนะคะจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมให้เกียรติได้มาร่วมงานกับมาดามฟินค่ะซึ่งอีกไม่กี่นาที